เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ อี พี สอง นะครับเจอกันกับหน้าหล่อๆเข้มๆแบบนี้อีกแล้วอ่ะสำหรับที่ใครที่ดูคลิปแรกจบไปไปแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าอ่ะ episode นี้นะครับ episode ที่สองเนี่ยจะพาทุกๆคนนะครับมาหาค่าพลังงานที่เราเผาผลาญได้ต่อวันเนี่ยนะครับค่า BMR ค่า TDEE เนี่ยว่าเราเผาผลาญได้เท่าไหร่ขั้นต่ำเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วหรือมี basic มีพื้นฐานนะครับเคยดูคลิปเคยดูอะไรที่แบบว่าเออทำได้แล้วนะครับคุณข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเผาผลาญเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ ว่าตัวเองต้องคำนวณอะไรประมาณไหนนะครับก็มาดูคลิปนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนนะครับว่า อ่าที่ที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยคือไม่ได้แบบว่ามานั่งเอาสมการมาคิด ศูนย์จุดสาม บวก เอ บี ซี บวกนู่นนี่จนจะได้ค่าพลังงานเท่านี้เท่านี้นะครับแบบนั้นมันยุ่งยากเกินไปนะครับผม ทำให้มันง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้เขามีแอปนะครับมีแอปมีเทคโนโลยีช่วยนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้ตรงนั้นเนาะให้เป็นหน้าที่ของระบบนะครับคิดประมวลให้นะครับแล้วเราก็มาแบบทดลองดูว่าเฮ้ยตัวเลขตรงนั้นอ่ะมันใช่หรือไม่นะครับอ่ะไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะเข้ามาที่หน้า Google ก่อนนะครับแล้วพิมพ์คำว่า คำนวณ TDEE นะครับอ่ะพิมพ์ตามนี้ปุ๊บอ่ะผมผมขึ้นมาเว็บแรกนะครับเว็บนี้ผมเข้าบ่อยอ่ะมาถึงนะครับผมก็จะเจอหน้า ประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเขียนว่าคำนวณการเผาผลาญพลังงานนะครับอ่ะเราก็เลือกไปนะครับว่า เราเนี่ยเพศอะไรนะครับมันมีแค่ชายหรือหญิงนะครับเพศทางเลือกก็คุณอยากเป็นชายหรือเป็นหญิงหรือคุณแปลงแล้วยังไม่แปลงก็เลือกเอาละกันนะครับ อ่ะมาส่วนสูงนะผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับน้ำหนักปัจจุบันเก้าสิบห้านะครับอันนี้ก็เป็นน้ำหนักที่ รวมรวมรวมนะครับไม่ได้แยกเป็น lean body mass หรือว่าเป็นแบบน้ำหนักที่มันมีแต่กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะครับอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่หน้าเนี่ยอาจจะไปเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยเขาจะถามว่าคุณออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์นะครับสำหรับบางคนเนี่ย ไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าบางคนตั้งใจไว้ว่ากำลังจะออกนะครับกำลังจะออกว่าเอ๊ะสมมุติว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วนะครับตั้งใจไว้ว่าจะเล่น สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับแต่ว่า คุณต้องเลือกนะครับตอนนี้คุณต้องเลือกดูก่อนว่าเอ้ย ไอ้พลังงานตอนนี้คุณมันเผาผลาญเท่าไหร่นะครับสมมติว่าคุณไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยคุณก็เลือกไม่ออกกำลังกายมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกาย สามถึงห้า วันมาสักเดือนนึงแล้วเนี่ยค่อยมาเลือกอันนี้นะครับค่อยมาปรับตัวเลขที่หลังอ่าผมออกกำลังกายประมาณหกวันนะครับก็เลือกอันที่สี่เนาะ คำนวณมาปุ๊บอ่าทีนี้ครับเรามาดูเรามาดูตรงตัวเลขกันนะครับมันจะมีเขียนว่า BMR นะครับ Basal Metabolic Rate นะครับหรือว่าพลังงานที่จำเป็นใน จำเป็นต่อ พื้นฐานในการมีชีวิตนะครับของผมอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ แคลนะผมตีง่ายๆ สองพัน หนึ่งร้อย แคลอ่าแล้วก็ตัวที่สองนะครับ TDEE เนี่ย นะครับ Total Daily Energy Expenditure เนี่ยครับคือพลังงานที่คุณใช้ในแต่ละวันก็คือเอาง่ายๆว่าคุณออกกำลังกายเท่านี้ หกถึงเจ็ด วันเนี่ย มันจะเผาผลาญต่อวันได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็คือผมสามารถกินได้ประมาณ สามพันหกร้อย แคลอรี่ โดยที่ไขมันไม่เพิ่มนะครับอ่ะแต่ถ้าผมไม่ออกกำลังกายเลยดูนะครับถ้าผมเลือกว่าไม่ออกกำลังกายเลยค่า BMR กับค่า ที ดี เนี่ยผมจะลดไปมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะดูปั๊บ อ่าเห็นไหมครับค่า BMR เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับแต่ค่า TDEE ของผมเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นหมายความว่า ผมไม่มีกิจกรรมการใช้พลังงานถูกไหมครับวันๆก็นั่งแต่บนโต๊ะคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า นั่งเล่นแต่มือถือไม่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 ได้มีกิจกรรมอะไรทำเลยครับไม่ออกกำลังกายไม่ใช้พลังงานค่าตรงนี้นะครับ TDEE เนี่ย มันจะลดลงตามนะครับก็สรุปง่ายๆนะคือ BMR เนี่ยนะครับคือไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายมากหรือน้อยหรือไม่ออกเลยนะครับค่า BMR เนี่ยนะฮะมันจะเป็นค่าที่เป็นพื้นฐานเป็น standard แล้วว่า สองพัน เนี่ยของผมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ยคือพื้นฐานนะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะกินเท่านี้เพื่อที่จะ อะไรครับเอาสารอาหารนะครับไปเลี้ยงร่างกายนะครับเซลล์ต่างๆกล้ามเนื้อต่างๆนะครับสมองนะครับ มันกินพลังงานนะครับจากแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันต้องใช้พลังงานนะครับถึงจะแปลงเป็น ถึงจะแปลงเป็นพวกพลังงานนะครับเป็นสารอาหารให้กล้ามเนื้อให้สมองให้ อะไรก็ตามนะครับที่ร่างกายเราทำงานได้ถึงทุกวันนี้มีลมหายใจนะครับคือเขาใช้พลังงานนะครับคุณต้องมีขั้นต่ำให้เขาเท่านี้นะครับร่างกายบางคนนะครับคือ เผาผลาญอย่างของผมเนี่ยต้องการ สองพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมแต่ว่าผมอยากกินวันละพันแคลอ่ะผมรีบอ่ะนะครับถามว่ารีบขนาดนี้นะครับแน่นอน มันเป็นผลไม่ดีต่อร่างกายนะครับร่างกายมันก็จะไปทำไงครับเมื่อมันรู้ว่าพลังงานไม่พอถูกไหม มันก็จะ ทำไงครับมันก็จะไปหาแหล่งพลังงานที่มันมีอยู่อะ ตรงไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันนะครับไขมันมันก็ถูกใช้เหมือนกันเพราะมันเป็นพลังงานสำรองถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอใช้ไปสักระยะคือไขมันมันเป็นโควต้าหลังๆแล้วนะครับคือเป็นพลังงานสำรองว่ากันคุณตายถ้าเกิดคุณอดอาหารเนี่ยไขมันมันถึงจะ เอาออกมาใช้ถูกไหมเมื่อก่อนคนเราอดอาหารอะไรเงี้ยแบบอยู่ได้เป็นแบบ สามสี่ วันบางทีไม่กินอาหารนะครับหรือล่าสัตว์ไม่ได้นะนะฮะ แต่พอคุณไม่กินอาหารเนี่ยคุณกินอาหารไม่พอนะครับแคลอรี่ขาดน้อยเกินไปกินต่ำกว่า BMR ร่างกายก็จะไปหาแหล่งพลังงานแหล่งพลังงานใหม่นะครับซึ่งง่ายที่สุดคือพลังงานที่อยู่ในกล้ามเนื้อนะครับก็คือไปแตกกล้ามเนื้อออกมาเป็นพลังงานนะครับระบบเผาผลาญคุณก็จะยิ่งต่ำลงไปนะ ทีนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอย่ากินต่ำกว่า BMR นะครับถ้า ถ้ามันไม่ใช่แบบสุดๆแล้วอะนะครับอย่างมันจะมีเคสตัวอย่างก็คือในกรณีของพวกแข่งเพาะกายฟิตเนสนะครับที่เขาแบบเออ diet โค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งแข่งอะไรเงี้ยคือเขาก็จะกดให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคือจะเอาง่ายๆว่าแบบคือเสียสละส่วนตรงนั้นไปเลยหลังจากนั้นหุ่นจะเป็นยังไงหรือเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับแต่คือตรงนั้นเนี่ยคือถ้ามันสุดแล้วก็คือจบนะครับกินต่ำกว่า BMR อาทิตย์นั้นอาทิตย์สุดท้ายคือจบนะครับบางคนบางคนอดอาหารแล้วลากยาวไงลากยาวมาปุ๊บเนี่ยนะครับระบบเผาผลาญมันก็จะร่วงนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากินต่ำกว่า BMR นะครับโอ้โหยาวเลยนะ อ่ะมาพูดถึง TDEE กันบ้างนะครับส่วน TDEE เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดคุณออกกำลังกายเยอะนะครับ มันก็จะสูงนะอย่างผมออกกำลังกายสาม เออไม่ใช่สาม หกถึงเจ็ดวันเนี่ยผมผมเผาผลาญได้ประมาณ สามพันห้าร้อย แคล สามพันหกร้อย แคลนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันคือ max นะครับ max คือคุณสามารถกินได้สูงสุดเนี่ยตาม BMR เอ้ยตาม TDEE นะครับ โดยที่น้ำหนักไม่ขึ้นนะโดยที่น้ำหนักไม่ขึ้นนะครับก็คุณลองกินดูนะครับผมบอกตรงนี้นะครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อแอปนะครับว่า แอปคำนวณมาให้ สามพันหกร้อย เนี่ย คุณกินได้ถึง สามพันหกร้อย โดยที่ไขมันไม่เพิ่มจริงหรือเปล่าลองทดลองดูก่อนนะครับทดลองดูก่อนว่าเฮ้ยกินตามเนี้ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่า แอปประเมินให้คุณใกล้เคียงหรือแม่นนะครับตรงนี้เนี่ยต้องลองดูเนาะถ้า ถ้าลองดูแล้วเฮ้ยมันไขมันมันเพิ่มว่ะนะครับไขมันมันเพิ่มหรือว่าโอ้อ้วนนะครับน้ำหนักขึ้นมาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ผมว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะครับอาจจะมีแบบ ศูนย์จุดห้า กิโลอะไรเงี้ยคือน้ำหนักสวิงนิดๆหน่อยๆนะครับลองกินตามนั้นดูก่อนนะครับเราค่อยๆลดลงมาเนาะค่อยๆลดลงมาสักประมาณทีละ สองถึงสามร้อย แคลนะครับสมมุติว่าอ่ะผมกินผม TDEE ผมอยู่ที่ สามพันหกร้อย ใช่ไหม ผมอาจจะปรับเริ่มแค่ลดห้าร้อยแคลดูก่อนนะครับเหลือ สามพันหนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมมีโควต้าเยอะนะถ้าบางคนผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงบางคนนะครับ แบบเริ่มมามีแค่เอ่อ BMR นะครับอยู่ หนึ่งพันสองร้อย TDEE อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยคุณจะลดค่า TDEE มาเหลือสัก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยลดห้าร้อยแคลแบบผมก็ไม่ดีนะครับค่อยๆลดดีกว่าลดทีละร้อย สองร้อยแคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทดลองไปดูผลทุกๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วคุณก็จะรู้ว่า อ่า TDEE ของคุณเนี่ยมันเผาผลาญได้เท่าไหร่นะครับคุณมีกิจกรรมการออกกำลังกายประมาณนี้เผาผลาญประมาณที่โปรแกรมคำนวณให้หรือเปล่านะครับก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับผมหวังว่าคงจะเข้าใจนะคือก็อธิบายค่อนข้างแบบยาวนะครับแต่ว่ามันเฮ้ยตรงนี้มันสาระจริงๆนะครับอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยคอนเซปต์มันมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆมีประมาณนี้ ลองเอาตัวเลขนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ BMR คือพื้นฐานนะครับ TDEE คือสูงสุดที่เราเผาผลาญได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับ ก็กินให้มันน้อยลงจาก TDEE บ้างนะครับ สองร้อย แคล สามร้อย แคล ห้าร้อย แคล ค่อยๆ ปรับไปนะครับ อย่าปรับแบบหักโหมมาก เพราะคุณจะเหนื่อย แล้วก็เครียดนะครับ แล้วก็ทำให้ถึงจุดที่น้ำหนักมันตันค่อนข้างจะไวนะครับ ก็ค่อยๆ ลดลงไปนะ ส่วนคนที่จะเพิ่มก็กินให้พอดีกับ TDEE นะครับ แล้วก็ไปเน้นโปรตีนเอาก็ได้นะครับ ไปเน้นโปรตีนกินโปรตีนมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะกินเหนือค่า TDEE ไปสัก สองร้อย สามร้อย แคลก็ได้นะครับ แต่อย่าเพิ่มถึงขนาดว่า ห้าร้อย หรือ พัน แคล หรือยัดมั่วซั่วกินทุกอย่างที่อยากกินนะครับ เพราะเอ่อเพราะว่าไขมันมันจะเพิ่มมากกว่ากล้ามเนื้อที่เพิ่มมานะครับ ก็อยากจะให้เพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเข้าใจในเรื่องของการหาค่าพลังงานนะครับอย่างง่ายนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่างง่าย เพราะว่ามันสะดวกนะคุณแค่เข้าเว็บนะครับ ไม่ต้องเว็บนี้ก็ได้นะครับ เว็บอื่นเว็บอะไรที่คุณดูแล้วว่าเออมันดูเข้าใจง่ายนะครับ ก็ไปลองคำนวณกันดูนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสารอาหารนะครับ ที่เราจะคำนวณออกมาอีกทีจากแคลอรี่ที่เรากินนะครับว่าแบ่งยังไงนะครับ มีเท่าไหร่กันบ้าง ต้องปรับอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์การคุมอาหารนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์
I'm similar to the thriller in Manila.
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิป
Honeys call me bigger, the condom filler.
ต่อไปครับผม
Whether it's stiff tongue or stiff dick, Biggie squeeze it to make shit fit. Now check this shit. I got the pack of Rough Riders in the